สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ป้าลุงที่ติดตามช่องทางบ่าวไลพาม่วน มื้อนี้ ทางบ่าวไลมานครหลวงเวียงจันทน์เด้พี่น้อง เนาะมาฮอดประมาณสี่โมงนี่แหละ เพราะว่ามาพร้อมครอบครัวมื้อนี้ก็ มาฮอดก็ทางอ่า มีทางอ้ายฮักเพิ่นก็ อ่าพามาทางร้านอาหารตอนนี้ทางบ่าวไลก็กำลังสิกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ทางอ่าสะดอนเพิ่นกำลังไปเอาอาหารอยู่ก็มาฮอดร้านอาหารพี่น้องเนาะ แต่ว่าทางบ่าวไลก็เก็บภาพไว้เนาะ ก็เก็บภาพไว้ให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็หลังจากกินข้าวแล้วก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ทางอ่าหอบอยู่ที่ทางนครหลวงพี่น้องเนาะแต่ ก็มา เลยเข้าไปเบิ่งอาหารพี่น้องก็มาหลายครั้งอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ได้ มีโอกาสได้เก็บภาพเนาะมื้อนี้มาก็ทางบ่าวไลก็มีโอกาสเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งเป็นจั่งใดทางบ่าวไลกินข้าวแล้วก็จั่งสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ทางแหล่งท่องเที่ยวกลางคืนเนาะให้พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ไร อันนี้อี
ตอนนี้อาหารมาแล้วพี่น้อง น้องท็อปน้องท็อปน้องท็อปกินยังฮะ น้องท็อป ข้าวผัดไอ้น้องท็อปข้าวผัด มีซีนดาได้พี่น้อง ซีนดาซีนจุ่มพี่น้องเลยมาหอดแล้ว ตอนนี้กำลังจะลงมือ กำลังจะลงมือพี่น้อง
ใส่ใส่วันที่สามเดือนสิบสอง วันเดือน
จะได้ทำอะไรก็ลงมือได้พี่น้อง อนุญาตลงมือกันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วจังสิบันทึกต่อให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ
เอกสารเก่าหมดเลย
จ้าพี่น้องตอนนี้ทั้งอ่า พอไล่กับมาฮอด ประตูไส้แล้วได้พี่น้อง มาพี่น้องเนาะมาประตูไส้มาฮอดแล้ว ก็มาเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ทั้งประตูไส้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วมาเบิ่งนำกันแล้ว คาดว่าทั้งว่าไล่ก็สิพาพี่พ่อน้อง ขึ้นไปส้มอยู่ที่ทั้งข้างเทิงเนาะ ของประตูไส้แล้วก็ถ่ายเอาทิวทัศน์ธรรมชาติอยู่ที่ทางอ่า อ่า เขตประตูไส้ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเลยเนาะ นี่พี่น้องฮอดประตูไส้แล้ว เอาอะไรสิพาพี่พ่อน้อง ไปเบิ่งทาง ข้างในเนาะ ข้างในของประตูไส้ ทางอ่าอ้อมข้างก็ สิมี ขอบทางสอง ที่รถแล่นเนาะพี่น้องเนาะ ผ่าน เพราะว่าประตูไส้นี่ก็ตั้งอยู่ทาง กลางของเส้นทางเนาะ นี่พี่น้องทางข้างในก็ ทางหนักในก็ ถ้าเรา <coughs> เข้ามาเนี่ยเราแหงนขึ้นไปทางด้านเทิงแล้วก็ มันก็สิมีรูป แบบ เป็นเอกลักษณ์เนาะพี่น้องงามเนาะพี่น้อง ฝีมือปราณีตขนาดพี่น้องเนาะเบิ่งนำกันเด้อ ทางด้านทางด้านในเด้อเด้อ เอาหลายพี่น้อง
ห่างที่เขียนสถานที่
อ่า ตอนนี้ทั้งอ่า หมอไล่กับสิพาพี่พาน้องนะ ขึ้นไปทั้ง ข้างเทิงได้พี่น้อง ขึ้นไปข้างเทิงอ่าของอ่าอนุ ของอนุสาวรีย์แล้วพี่น้องเนาะ ไอ้นี่แม่นสั้นที่หนึ่งขึ้นมากอะเวลาเราถ่ายลงไปก็สิประมาณนี้ได้พี่น้องเนาะ นี่พี่น้องประมาณนี้ นี่พี่น้อง สองสั้น <coughs> สั้นที่สองพี่น้องมาดิ ไปเบิ่งอยู่เทิงเนี่ยโอ้พี่น้องงามเลยเพราะว่า เวลาเอาขึ้นไปเทิงแล้วเอาถ่ายลงมามันสิ
ได้จังสัน สามสันนี่
เออ
สามสัน
อันนี้สั้น
เมื่อยได้ยัง
อันนี้สั้นที่สองพี่น้อง สั้นที่สามเลยพี่น้อง มาลูกจ๋ามา เออ
สามสันนี่เนาะ สามสันนั่นหมดเท่านั้น
มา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 โรพี่ เออจะมาจังซื้อลงแล้วก่อน ขึ้นมาหอดนี่นะพี่น้องข้างเทิงเพิ่นก็มีห้าน เพิ่นเฮ็ดห้าน ห้านขายเสื้อผ้าพี่น้อง ขายเสื้อผ้าพี่น้องเนาะ หลายอย่างนะพี่น้อง หอดนะพี่น้อง หอดสั่นสุดท้ายตอนนี้สองโตกำลังขึ้น สองโตกำลังขึ้นก่อน ขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นมาหอดสั่นแล้ว สั่นเทิงสุดแล้วพี่น้อง เออ ท็อป สั่นเทิงแล้วพี่เด้อ เอาพี่ลูก โอ้พี่น้องคักเลย ขึ้นมาหอดสั่นเทิงแล้วตอนนี้ นี่
อันนั้นนี่ตังเขาเอ้ย บ่ให้
หืม
อันนี้ตังมา
งามหลายพี่น้อง ขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาเทิงโอ้งามหลายพี่น้อง เป็นครั้งแรกที่ทางบ่าวไลมาฮอดแล้วก็ได้ขึ้นมาเทิงแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นทาง เฮาถ่ายไปเป็นทางด้านหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง ทางด้านนี้แม่น ทิศตะเวนออกเด้อพี่น้อง นะ เอิ้นอย่างหนึ่งก็แม่นทิศเหนือเด้อพี่น้องนี่ สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง ความสวยสดงดงามพี่น้องเนาะเฮาเพราะว่าเฮาเบิ่งอยู่ในทางเทิงโอ้คักหลายพี่น้อง แนมไปก็เห็นรถรางแล่นเนาะพี่น้องเนาะ ข้างนี้แม่นทาง อันนั้นพี่น้องข้างนี้สิแม่นทางด้านหลังเด้อพี่น้อง เนาะ ด้านหลังเด้อพี่น้องนี่ อันนี้ลงไปก็สิมี รถรางพาหนะแล่นคือกันพี่น้องนี่ ด้านหลังพี่น้องโอ้งามหลายพี่น้องงามหลาย ทางด้านหลังเด้อพี่น้องเด้อ
ถึงบ่พอ
พี่น้องอันนี้แม่นข้างนี้แม่นทางด้านทิศตะวันตกพี่น้อง ก็สิประมาณกันนั่นแหละพี่น้องนี่ ประมาณกันโอ้เบื้องหลังทิศตะวันตกเนาะนี่
เร็วเร็วเร็วแก้พองน่ะ
งามหลายพี่น้อง
น้ำยังอ่ะ สวัสดีเนาะ
หลังจากหลังจาก พา น้องท็อปกับออฟฟี่เบิ่งตาม แต่ละทิศของทางอนุสาวรีย์ก็นั่ง พักผ่อนพี่น้องเนาะเมื่อย เพราะว่าขึ้นมาฮอดสูงสูงสุดของทาง อนุสาวรีย์ ก็เป็นครั้งแรกเลยพี่น้องที่ว่าได้ขึ้นมา เนาะเพราะว่าขึ้นมาแต่ละชั้นหั้นเพิ่นก็มี อันนั้นเฮ็ดร้านขายสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง แต่ละแต่ละแต่ละท้องถิ่นแต่ละ อ่าชนเผ่าของอยู่ที่ทางนครหลวงเวียงจันทน์นี่แหละพี่น้อง
แต่ตะกี้กับตะกี้นะก็น้องทอมท่านได้คือ
อืม
ท่านท่านได้เคยขึ้นมา
เออ เพราะว่าอยู่ที่ทาง แต่ละชั้นของทางอนุสาวรีย์นี่เพิ่นจะมีขายเครื่องเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชนเผ่าของ อ่าทางอ่า อยู่ที่ทางนครหลวงเวียงจันทน์นะพี่น้องเนาะมันจะมีหลายๆอย่างเนาะหลังขากลับลงไปทางว่าไลสิให้เบิ่งว่ามีหยังแหน่ เนาะบางท่านเพิ่นมาเพิ่นก็ซื้อเครื่องเป็นของฝากของต้อนที่เป็นเอกลักษณ์ของแขวงนี่หั้นแหละพี่น้องไปฝาก เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ทางว่าไลขึ้นมาเมื่อย พาพี่น้องเบิ่งแต่ละทิศแล้วก็ นั่งพักผ่อนกับน้องท็อปออฟฟี่เมื่อยบ่ลูก
เมื่อย
โอ้ เอาท็อปเมื่อยบ่
เมื่อย
<laughs> เอาพักผ่อนกันเนาะ พักผ่อนกันเนาะ
เมื่อยเหือแตกเลยเนาะ เหือแตกแล้ว
<laughs> ก็แตกบ่ลูกแน่ก็แตกแล้ว
สบายดี
เออ
กับกับมือกับมือนี่ก็น้องทอดน่ะสิไปทานลวงใหม่
เออพี่น้องครับตอนนี้ก็ทั้งอ่า
กันกับน้องทอดกับไปนั่นโซ่ดอนกับน้องอปีกับบ่ได้พาหมูกับน้องทอดปนี้
เออ อืมตอนนี้ก็
เอาตำรวจเลยว่ะ
เฮาเบิ่งอยู่อยู่ทางข้างเทิงก็ถือว่า ก็เกือบว่าจะ อ่าคักได้พี่น้องเนาะม่วนล่ะ วันนี้เซาเมื่อยแล้วก็เซาเมื่อยเนาะ เซาเมื่อยแล้วก็
ตื่นนั่นล่ะ
เซาเมื่อยแล้วแล้วก็ลงลงเลยพี่น้องบัดนี้ลงแล้วก็สิพา อ่าน้องท็อปกับอ่า ครอบครัว
กับเฮา
ไป เอ่อไป
ไปวังไม่ทำไปซื้อยุ่น
ไปธาตุหลวงต่อพี่น้องไปเลยลงเลยพี่น้องลงเลยไปเลย
ไปเลย
ตามตามตามสัญญาพี่น้องเพราะว่า
กันน้องกันกันน้องเข้านาสี
เออ
สีสีไปซื้อแค่ไม้เป่า
เออเพราะว่าเพราะว่าตามสัญญาที่ว่าบอกกับน้องออฟฟี่ออฟฟี่ใช้อ้างแน่เอาปีใดยังน่ะ ใช้ปีนาปีนามาดูปืนน่ะ ปีนาปืนมาดู นี่พี่น้องตามสัญญาเพิ่นต้องว่าได้ปืนขึ้นมา
ปืนระเบิด
ตัวนี้เป็นยาแก้เมื่อยได้พี่น้องคันใดตัวนี้ ไปลงเลยวันนี้ลงเลยไป จ้าพี่น้อง สำหรับอ่าทางวะไลก็ พาพี่พาน้องเที่ยวชมบรรยากาศอยู่ที่ทางอ่า อนุสาวรีย์ประตูไชพี่น้อง แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยว อ่า สองสามสถานที่ท่องเที่ยวที่ว่าอยู่ที่ทางนครหลวงเวียงจันทน์ ก็สิมีประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ว่า สิมีประมาณนี้แล้วก็ สำหรับทางวะไลก็สิได้ปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง แล้วก็เป็นจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องให้ทางวะไลเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ ไปเบิ่งในคลิปต่อไปพี่น้องทางวะไลก็คาดว่าสิไป เบิ่งอ่าอยู่ที่ทางธาตุหลวงเนาะที่ว่าเป็นอ่า อ่าพระธาตุที่ว่าเป็น มิ่งเมืองของทางอ่าสปป.ลาวเนาะ ไปเบิ่งอีกพี่น้องแล้วก็คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง ฝากพ่อพี่น้องกดติดตามอีกเทื่อนึงพี่น้องกดไลค์กดแชร์พี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย